สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดานะคะ รายการทุบกระปุกซื้อบ้านนะคะ จะเห็นว่าดามาคนเดียวอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าใน EP นี้และ EP ถัดไปจะมีพิธีกรหน้าใหม่นะคะ ชื่อว่าน้องพัดจะมาช่วยดาและคุณผู้ชมตามหาบ้านกันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องพัดด้วยค่ะ เย้
<laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพัดนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ น้องพัดคะวันนี้เรามาตามหาบ้านให้คุณผู้ชมท่านไหนกันคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพัดกับพี่ดาจะมาช่วยคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้ส่งเรื่องราวเนี่ยเข้ามาถามเรานะคะ ก็คือคุณบอลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
คุณบอลอายุ 30 ปีนะคะ แล้วก็กำลังวางแผนที่จะซื้อบ้านหลังใหม่นะคะ เพื่อที่จะไปอยู่กับว่าที่ภรรยา
ค่ะ
และในอนาคตเนี่ยคุณบอลก็จะวางแผนมีลูกด้วย 1 คนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะปัจจุบันคุณบอลเนี่ยก็ได้ยื่น pre-approve นะคะให้กับธนาคารหลาย ๆ แห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้วงเงินกู้เนี่ยประมาณ
อืม
4 ล้านบาทค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาหาบ้านนะคะในราคาที่ไม่เกิน
อืมค่ะ
4 ล้านบาทให้กับคุณบอลกันทำเลที่นี่เลยค่ะที่เรายืนอยู่นะคะ
ค่ะ
บริเวณถนนสงประภาเขตดอนเมืองนั่นเองนะคะ
ของประภาค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังที่ทำงานของคุณบอลได้อย่างสะดวกค่ะ
ค่ะ
ผ่านทางด่วนเลยนะคะ เพราะว่าคุณบอลเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่บางซื่อและว่าที่ภรรยานะคะ
อืม
ก็จะทำงานอยู่ที่โซนอโศกนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ก็มีความคาดหวังด้วยว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีดอนเมืองนะคะ ยาวไปถึงสถานีบางซื่อแล้วก็ภรรยาก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า MRT ไปทำงานที่โซนอโศกได้เลยค่ะ
อื ม ค่ะ สำหรับเคสของคุณบอลนะคะดามองว่าเป็นกรณีศึกษาให้คุณผู้ชมท่านอื่นๆได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าคุณบอลเนี่ยเขามีการคำนึงถึงเรื่องของงบประมาณการเงินด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปคำตอบของคุณบอลที่ถามมากันค่ะ เริ่มจากเรื่องของงบประมาณการเงินกับการบริหารเงินค่ะ 1 ก็คือกู้ได้ไม่เกิน 4 ล้านบาท คือเมื่อวางแผนว่าจะมีลูก 1 คน และอยากผ่อนบ้านให้หมดภายใน 15 ปีเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือควรคำนวณรายจ่ายต่อเดือน บวกกับเงินเก็บสำหรับลูกนะคะ แล้วก็ค่างวดต่อเดือนด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการที่จะผ่อนให้หมดเร็วนะคะ หรือลดดอกเบี้ยสามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกัน 1 ก็คือจ่ายดอกเบี้ยให้น้อยที่สุด ซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยให้น้อยที่สุดเนี่ยก็คือการเลือกโปรแกรมธนาคารที่คิดอัตราดอกเบี้ยน้อย แล้วก็ 3-5 ปีแล้วเราก็ต้อง refinance ไม่ก็ขอ retention กับธนาคารเดิมค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือการโปะบ้าน วิธีง่ายๆไม่ยากแต่น่าสนใจคือการโปะบ้าน 10% ของค่างวด ช่วยให้เราผ่อนบ้านหมดไวขึ้นประมาณ 5-7 ปีเลยทีเดียวค่ะ เช่นค่างวดเราต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ โปะเพิ่มอีก 2,000 บาท ก็สามารถช่วยลดดอกเบี้ยเราได้เยอะเลยค่ะ คำถามที่2นะคะ โครงการไหนที่น่าสนใจบ้างนั้น ดาและก็พัดได้รวบรวมโครงการที่มีราคาไม่เกิน 4 ล้านบาทมาให้ในตารางแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้างบไม่เกิน 4 ล้านและใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะ ส่วนใหญ่ที่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีแดงประมาณ 1-3 โล ราคาเขาจะขยับไปอยู่ประมาณ 4 ล้านกว่าๆไปจนถึง 6 ล้านเลย ซึ่งก็จะเกินงบคุณบอลไปหน่อยนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการใกล้รถไฟฟ้ามากที่สุด ก็จะขยับออกมาหน่อยประมาณ 5-6 กิโล ซึ่งเราเองเนี่ยควรจะไปเน้นที่ทำเลโครงการที่ใช้รถสาธารณะเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าได้สะดวกแทนค่ะ และสำหรับราคาไม่เกิน 4 ล้านในย่านนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการที่เป็นรูปแบบทาวน์โฮมเกือบทั้งหมดเลยค่ะ แต่ก็มีความแตกต่างกันไปในเรื่องของรูปแบบ บางโครงการเนี่ยเป็น 3 ห้องนอน 1 ที่จอดรถ บางโครงการเป็นรูปแบบ 4 ห้องนอน 2 ที่จอดรถเลยก็มี ซึ่งดากับพัดนะคะ เรา2คนจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการที่น่าสนใจกันสัก 3 โครงการค่ะ
ค่ะและก่อนที่เราจะไปตามหาโครงการบ้านกันเนี่ยเรามาพูดคุยถึงเรื่องของทำเลสรงประภาเขตดอนเมืองกันสักเล็กน้อยค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ย่านดอนเมืองสรงประภาเป็นย่านที่อยู่อาศัยอีกแห่งนะคะที่เรามองว่าค่อนข้างคึกคักมากเลยค่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะคะจะเป็นสนามบินนานาชาติดอนเมืองสำหรับเรื่องของการเดินทางจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับถนนวิภาวดีรังสิตได้ค่ะซึ่งเป็นถนนสายหลักนะคะที่วิ่งเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกเลยรวมไปถึงไม่ไกลนะคะจากทางยกระดับดอนเมืองโทเวค่ะที่อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตและทางด่วนแจ้งวัฒนะบางปะอินซึ่งมีจุดขึ้นลงทางด่วนนะคะที่บริเวณแยกศรีสมานค่ะเป็นทางด่วนที่เชื่อมกับทางด่วนศรีรัตน์นะคะเพื่อวิ่งเข้าไปในเมืองได้เช่นเดียวกันค่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะที่ตัดผ่านย่านนี้และกำลังจะเปิดใช้บริการกันแล้วค่ะในช่วงปี 2564 ค่ะซึ่งรถไฟฟ้าสายนี้นะคะความสำคัญเลยเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมตรงไปถึงย่านบางซื่อซึ่งเป็นสถานีกลางที่เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นฮับใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าได้ส่วนพวกร้านรวงต่างๆนะคะความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเรามองว่าย่านนี้ครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านค้าร้านอาหารตลาดสด community mall อย่าง Happy Avenue ค่ะถัดไปนะคะก็จะมีห้างสรรพสินค้าในพื้นที่อย่างโรบินสันศรีสมานหรือเลยไปหน่อยนะคะก็จะมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
เริ่มต้นกันที่โครงการแรกนะคะ ก็คือโครงการ Golden Town วิภาวดีแจ้งวัฒนะจาก Golden Land ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนพิงคานครค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมเข้าถนนหลักได้ 3 สายเลย
ค่ะ
ก็คือถนนสงประภานะคะ กำแพงเพชรและแจ้งวัฒนะค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นรูปแบบทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ มีจำนวนยูนิตอยู่ที่ 325 ยูนิตบนเนื้อที่ดินประมาณ 33 ไร่ค่ะ รูปแบบโครงการนี้นะคะ เขาออกแบบมาในสไตล์ English ซึ่งเราจะเห็นได้ตั้งแต่หน้าโครงการส่วน Clubhouse รวมไปถึงการตกแต่งหน้าบ้านเลย ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ชอบกลิ่นอายแนว English แล้วก็คลาสสิกหน่อยๆนะคะ ก็น่าจะชอบโครงการนี้ค่ะ ส่วน Facility โครงการนี้นะคะ ถือว่าให้มาพอสมควรและครบตามมาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด 15 คูณ 8 เมตร ที่แยกสระเด็กไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนภายใน Clubhouse เองนะคะ ก็ประกอบไปด้วยห้องฟิตเนส และห้องอเนกประสงค์ที่อนาคตสามารถจัดเป็นพื้นที่รับรองแขกได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสวนหย่อมในโครงการ ที่นอกจากจะมีพื้นที่สนามหญ้าให้มาเดินเล่นแล้วนะคะ ก็ยังมีมุมสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆมาวิ่งเล่นกันได้ด้วยค่ะ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจของโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
ดากับพัดมองว่าเป็นเรื่องของทำเลที่อยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ไกลจากรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่แค่สายเดียวนะคะ ก็คืออยู่ 2 สายด้วยกัน มีเลือกใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงบริเวณสถานีดอนเมืองนะคะ ระยะห่างจะอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
และก็อีกสายหนึ่งจะเป็นรถไฟฟ้าสีชมพู อยู่ที่บริเวณสถานีแจ้งวัฒนะ 14 ค่ะ ระยะห่างประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งระยะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ในระยะเดินเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามของโครงการเนี่ยได้เห็นว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีรถสองแถวขับผ่านด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับแบบบ้านที่คุณบอลสามารถซื้อได้ในโครงการนี้นะคะ ก็คือสามารถซื้อได้ทั้ง 3 type เลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นนะคะก็คือ type St. James ที่มีขนาดที่ดินอยู่ที่ 16 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 96 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2.59 ล้านบาทค่ะ ถัดมานะคะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ Type Chester ค่ะ มีขนาดที่ดินอยู่ที่ 17 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 103 ตารางเมตรค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 2.99 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็น Type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้ก็คือ Preston นะคะ ขนาดที่ดินจะอยู่ที่ 19 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 117 ตารางเมตร แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3.3 ล้านบาทค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนจะพามาวิเคราะห์แปลนของ type บ้านเพสตันกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับบ้านเพสตันนะคะ หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 5.4 เมตรนะคะ ก็จะสามารถจอดรถได้ 2 คันกำลังดีนะคะแล้วก็ภายในด้านในนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะมีเป็นพื้นที่โล่ง ซึ่งเราสามารถจัดเป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับประทานอาหารได้ แต่ว่าจุดเด่นของแปลนชั้นล่างเนี่ยก็คือห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจัดได้เป็นห้องนอนรับแขกก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนชั้นบนนะคะ บริเวณหน้าบ้านเนี่ยเขาจะจัดให้เป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีความยาวของห้องเนี่ยเท่ากับความกว้างของหน้าบ้านเลย
ค่ะ
เราสามารถจัดเป็นพื้นที่เตียง walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวได้นะคะ ส่วน ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะคะ ซึ่งก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลางค่ะ
ค่ะ
ในกรณีของครอบครัวคุณบอลที่อยู่ด้วยกัน 3 คนเนี่ยจริงๆแล้วห้องนอนเนี่ยใช้แค่ 2 ห้องก็น่าจะพอแล้วนะคะ
อืมค่ะ
อีกห้องหนึ่งเนี่ยเราสามารถจัดเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องทำการบ้านลูกก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้เราสองคนนะคะก็อยู่ที่หน้าโครงการพรีโนดอนเมืองสรงประภาซึ่งเป็นโครงการที่2นั่นเองค่ะพี่ดา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะพัฒนาโดย AP ค่ะเป็นโครงการทาวน์โฮม2ชั้นจำนวน270
อืม
ยูนิตนะคะบนที่ดินกว่า
ค่ะ
26 ไร่ค่ะซึ่งตั้งอยู่ในซอยสรงประภา 30 เข้ามาประมาณ 600 เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
สำหรับ Facility ของโครงการนี้นะคะเขาก็มีมาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารคลับเฮาส์นะคะที่มีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือกลางแจ้งนะคะ ขนาด 8x17 เมตรค่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็มีฟิตเนสอยู่ด้วย ผนังจะเป็นกระจกใสนะคะ ออกกำลังกายไปก็สามารถมองเห็นวิวสวนที่อยู่ข้างนอกได้ค่ะ นอกจากนี้บริเวณด้านหน้าโครงการก็ยังเป็นพื้นที่ของสวนหย่อมสีเขียว ให้บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีเส้นทางสำหรับวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ หรือว่าเดินเล่นได้ด้วย แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นอยู่ด้วยค่ะ การแบ่งโซนสวนแล้วก็คลับเฮาส์ไว้หน้าโครงการแบบนี้ก็มีข้อดีนะคะ คือช่วยแบ่งพื้นที่อยู่อาศัยออกจากโซนพื้นที่ส่วนกลางได้อย่างเป็นสัดส่วน อีกทั้งยังช่วยสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านอีกด้วยค่ะ ค่ะโดยโครงการนี้นะคะจุดเด่นที่พัดมองเนี่ยมีอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันค่ะพี่ดาสำหรับประเด็นแรกนะคะ
ค่ะ
เรื่องของทำเลที่ตั้งนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าโครงการเนี่ยก็คืออยู่ในซอยสงประภา
อืม
30 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณต้นซอยเนี่ยก็จะมีร้านอาหารค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มีร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะ
ค่ะ
และอย่างคุณบอลเองที่บอกกับเรามานะคะ ว่าอยากจะใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะใช้รถสาธารณะจากบริเวณปากซอยเนี่ยไปยังสถานีดอนเมืองไม่ไกลเลยค่ะ
ค่ะ
จะใช้วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้หรือว่าจะเป็นแท็กซี่นะคะ หรือว่าสองแถวก็มีครบเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็จะมี Security นะคะที่เป็นระบบคัดสรร
อืม ค่ะ
ซึ่งคัดสรรเนี่ยก็เป็นชื่อแอปพลิเคชันของ AP นะคะ ซึ่งจะใช้สำหรับลูกบ้านนะคะในโครงการโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสมมุติว่ามีรถมาจอดขวางหน้าบ้านเรา
อืม
ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
search ป้ายทะเบียนรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็รู้ได้เลยนะคะ
อืม
ว่ารถคันนี้เป็นรถของบ้านหลังไหนนั่นเองค่ะ
อืม
อีกอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ e-stamp ค่ะพี่ดา ซึ่ง e-stamp เนี่ยจะเหมาะสำหรับ
ค่ะ
visitor หรือว่าคนที่มาเยี่ยมเรานะคะ
อืม
ไม่ต้องใช้กระดาษหรือว่ามาปั๊มสแตมป์อะไรให้เสียเวลาอีกต่อไปสามารถที่จะทำผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะก็คือฟังก์ชัน Do not disturb ค่ะ ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่าฟังก์ชันเนี้ยก็คือว่าช่วงเวลาที่บางทีเราต้องการความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ถูกไหมคะ ไม่อยากให้มีใครมารบกวนเนี่ยเราก็สามารถเซตเวลาในแอปพลิเคชันได้เลย ซึ่งพอเวลาเราเซตเวลาเสร็จเนี่ยทางรปภเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าช่วงเวลาเนี้ยไม่ต้องการรับแขกนะคะเขาก็จะช่วยสกรีนคนให้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้านตัวอย่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีแบบบ้านแบบเดียวนะคะ แล้วก็คุณบอลเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้โดยไม่เกินงบประมาณด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบบบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นหน้ากว้าง 5.5 เมตรนะคะ ที่ดิน 17.5 ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 106.85 ตารางเมตรราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
3.09 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
และต่อไปนะคะเรามาเริ่มต้นดูแปลนบ้านกันดีกว่าค่ะพี่ดาค่ะสำหรับแปลนบ้านนี้นะคะก็มีแบบเดียวนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้าเลยค่ะ จะเป็นหน้ากว้าง 5.5 เมตรซึ่งเราสามารถที่จะจอดรถเก๋งซีดานได้ถึง 2 คันตรงนี้เลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนภายในค่ะก็จะดูโปร่งมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยจะกว้างนะคะบวกกับการใช้กระจก
อืม
แล้วก็มีช่องแสงธรรมชาติผ่านทางหน้าต่างนะคะทำให้บ้านเนี่ยสว่างมากขึ้น
อืม ค่ะ
ชั้นนี้น่าสนใจตรงที่ตำแหน่งของห้องน้ำค่ะซึ่งจะวางไว้บริเวณหลังบ้านนะคะ
อืมค่ะ
มีหน้าต่างระบายอากาศให้เรียบร้อยเลยทำให้ไม่ชื้นแล้วก็ไม่อับด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะและสำหรับชั้นบนนะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของห้องนอนใหญ่ค่ะส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของห้องนอนที่
ค่ะ อืม
2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นะคะ ตรงกลางค่ะจะเป็นห้องน้ำสำหรับใช้ร่วมกันมีอยู่ทั้งหมดทั้งบ้านเนี่ยก็จะมี 2 ห้องนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องไปใช้ห้องน้ำข้างล่างแทนค่ะ
ค่ะ
และพอมาดูในห้องนอนใหญ่กันนะคะเราจะสามารถจัดฟังก์ชันนะคะ
อืม
ได้ทั้งมุมเตียงนอน walk-in closet ค่ะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นมุมอเนกประสงค์ที่เราสามารถจะวางโซฟาโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะพัดกับพี่ดานะคะ ก็อยู่ที่โครงการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ นั่นคือโครงการกัสโตดอนเมืองสรงประภานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะจำนวน 385 ยูนิตนะคะพัฒนาโดย
ค่ะ
Q House นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่บนพื้นที่ 20 ไร่กว่าเลยค่ะ ซึ่งที่ตั้งของโครงการกัสโตดอนเมืองสรงประภานะคะ ก็จะอยู่ในซอยสรงประภา 30 เช่นเดียวกันค่ะ แต่จะขยับระยะเข้ามาไกลอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อยู่ในโซนของ Q District ค่ะ แต่ระยะห่างนะคะ ระหว่างโครงการไปจนถึงสถานีรถไฟฟ้าดอนเมืองเนี่ยจะอยู่ที่ 5.8 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการกัสโตดอนเมืองสรงประภานะคะ ก็มีบริการลูกบ้านหลากหลาย แล้วก็ครบครันค่ะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งกว้าง 25 คูณ 13 เมตรค่ะ แยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ให้เรียบร้อย ส่วนคลับเฮาส์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องฟิตเนส kids room ส่วนพื้นที่สีเขียวที่นี่เขาก็มีให้เช่นกันนะคะ โดยจะอยู่ที่บริเวณกลางโครงการเลยค่ะ พร้อมสนามเด็กเล่นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกบ้านสามารถใช้งานกันได้ทุกเพศทุกวัยและก็ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและสำหรับจุดเด่นนะคะของบ้านกัสโตดอนเมืองสรงประภานะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของพื้นที่บ้านนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านไซส์ใหญ่สุดที่นี่นะคะ เขาจะอยู่ที่ 34 ตารางเมตรนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นระดับราคาที่คุณบอลสามารถจะซื้อได้ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีการลงเสาเข็มความยาวเท่ากับตัวบ้านเลยนะคะพี่ดาทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายหลักแสนเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปก่อสร้างต่อเติมเองนั่นเองค่ะ
ต่อเติมเพิ่มค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นแบบ Double Security นะคะ เริ่มต้นจากเข้าโครงการมาเนี่ยก็จะมีป้อมรปภ.ดูแลรักษาความปลอดภัย
อืม
1 ด่านแล้ว เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางค่ะซึ่งส่วนกลางตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนัดเจอกับเพื่อนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ Visitor
visitor มานั่งคุยกันตรงคลับเฮาส์ที่อยู่ตรงด้านหลังนี้ได้นะคะพอหลังจากนั้นลูกบ้านจะเข้าไปในโซนที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็ต้องผ่านประตูรั้วซึ่งจะใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
Easy Pass นะคะเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้
อืม
ก็เรียกว่าเป็น Double Security ปลอดภัย 2 ชั้นเลย และบ้านทุกหลังนะคะ ที่นี่เขาก็ยังให้ Magnetic Sensor ค่ะซึ่งเป็นอุปกรณ์เป็นระบบที่ป้องกันขโมยให้กับทุกๆยูนิตเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับแบบบ้านของโครงการนี้นะคะที่ราคาไม่เกิน 4 ล้านบาท และก็อยู่ในงบประมาณของคุณบอลเนี่ยจะมีทั้งหมด2 type ด้วยกันนะคะ type แรกก็คือแบบบ้านเมเปิลที่ที่ดินอยู่ที่ 17 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 108 ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2.95 ล้านบาทนะคะ ถัดมาอีก type หนึ่งนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือแบบบ้านเฮมล็อกค่ะ ที่ดินจะอยู่ที่ 21 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 134 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3.59 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะมาวิเคราะห์แบบบ้านไซส์ใหญ่ของโครงการนี้ก็คือ
ค่ะ
Type Hemlock กันค่ะ สำหรับแบบบ้านนี้นะคะ เขาจะหน้ากว้างถึง 5.7 เมตรเลย ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ทั้ง2คันเนี่ยเวลาเราจอดแล้วเราก็จะเหลือพื้นที่ให้เราแบบเปิดปิดประตูได้สะดวกนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถัดมาเข้าไปด้านในของบ้านเนี่ยตรงนี้นอกจากจะมีพื้นที่รับแขก พื้นที่รับประทานอาหาร แล้วก็ส่วนครัวแล้ว ชั้นล่างเขายังมีห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดเป็นห้องทำงานก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้าวันไหนเนี่ยคุณตาคุณยายมาเยี่ยมก็สามารถมาค้างที่ห้องนี้ได้นะคะ
อืมค่ะ
ก็จัดเป็นห้องนอนรับแขกได้ค่ะ
เพราะว่าจะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าบ้าน ที่นอกจากจะมีพื้นที่เตียงนอนมุมแต่งตัวแล้วนะคะ เขาก็ยังมีส่วนของระเบียงให้เราออกไปใช้งานได้ด้วย พร้อมกับห้องน้ำในตัวนะคะ ส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ที่ใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่พัดกับพี่ดานะคะได้พาไปดูทั้ง3โครงการใน EP นี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็ขอมาสรุปภาพรวมนะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
ทำเลนะคะแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกัน
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องของทำเลเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะเลือกดูโครงการนะคะจะใช้รถไฟฟ้าอย่างกรณีของคุณบอลเนี่ย
อืม
ต้องการที่จะใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงเดินทางไปทำงานนะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่พิจารณาในเรื่องของระยะทางเท่านั้นนะคะแต่อาจจะต้องดูด้วยว่าบริเวณใกล้ๆโครงการเนี่ยมีรถสาธารณะอะไรบ้างที่เราจะสามารถเดินทางไปยังสถานีได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็เรื่องแบบบ้านนะคะ ซึ่งหลายๆ EP เนี่ยดาก็มีการพูดย้ำอยู่เสมอเนาะเพราะว่าแบบบ้านเนี่ยมันส่งผลโดยตรงในเรื่องของการอยู่อาศัยของเรา
ค่ะ
เพราะเราก็ต้องอยู่อาศัยภายในบ้านเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่างกรณีของคุณบอลเนี่ยที่มีสมาชิกในบ้านประมาณ 3 คนนะคะดาก็ยังแนะนำให้คุณบอลน่ะลองดูแบบบ้านที่มี 2 ห้องนอน หรือว่า 3 ห้องนอน และอีกห้องนอนนึงเนี่ยเราสามารถจัดเป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องทำงานได้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเราเลือก 4 ห้องนอนเนี่ยในพื้นที่ใช้สอยเท่าๆกัน ราคาเท่าๆกันนะเราอาจจะได้ห้องเป็น 4 ห้องนอนเล็ก แทนที่เราจะได้เป็น 2 ห้องนอนใหญ่หรือ 3 ห้องนอนใหญ่แทนค่ะ
อืม
และประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของงบประมาณกับการตกแต่งบ้านเพิ่มเติมสำหรับรูปแบบของทาวน์โฮมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการตกแต่งบ้านเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่ฮอตฮิตเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหลังคาที่จอดรถด้านหน้าและก็ด้านหลังบ้านค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลังคาที่จอดรถด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการใช้อย่างเมทัลชีตนะคะโพลีคาร์บอเนตหรือว่าดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นวัสดุอย่างไวนิลค่ะ อันนี้ก็จะคงทนขึ้นมานะคะ ส่วนด้านหลังบ้านบางโครงการอย่างกัสโตดอนเมืองสรงประภาอย่างเงี้ยเขาก็มีการทำพื้นแล้วก็ลงเสาเข็มยาวเท่าตัวบ้านให้เลยสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ครัวที่อยู่ด้านนอกบ้านนะคะ
ค่ะ
เป็นรูปแบบครัวไทยทำอาหารได้เต็มที่นะคะ อันนี้ก็จะดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียงบประมาณในการทำพื้นแล้วก็ลงเสาเข็มเพิ่มซึ่งก็สามารถประหยัดงบประมาณไปได้หลักแสนเลยค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมล่ะคะอยากให้เราสองคนนะคะพาไปดูบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมบ้านแฝดในย่านไหนทำเลไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
ค่ะ และก็อย่าลืมฝากกดติดตามหรือกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอขอบคุณโครงการพีโนดอนเมืองสรงประภาและกัสโตดอนเมืองสรงประภาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ และวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ